สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ ครับหลังจากนะครับที่เราทำการซื้อน้ำนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับผมสั่งน้ำจากรถสิบล้อ นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรต่อคันนะครับใช้ ประมาณสี่รถนะครับก็ได้มาประมาณหนึ่งครึ่ง ของถังเก็บของเรานะครับก็มีอยู่ นะครับหก หกบ่อนะครับ เอ่อซึ่งความสูงของบ่อนะครับแต่ละบ่อก็สูงอยู่เมตรยี่สิบ ความสูงหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับความกว้างรวมนะครับก็อยู่ที่สิบห้าเมตรยาวก็สิบแปดเมตร ครับปริมาณน้ำเราค่อนข้างที่จะเยอะดังนั้นเราเติมกับสิบล้อ อ่า สี่หมื่นแปดพัน นะครับก็ได้แค่ครึ่งแต่โชคดีนะครับหลังจากที่เราเติมน้ำเสียตังค์ไปแล้วนะครับ อ่าฝนนะครับตกลงมาวันนี้วันที่สิบเก้า สิบเจ็ด สิบแปดนะครับสองวันติดสิบแปดตกตอนเย็นสิบเก้าตกตอนกลางคืน นะครับมันทำให้ นะครับ จากน้ำที่อยู่ครึ่งหนึ่งเนี่ยครับน้ำที่อยู่แค่ครึ่งหนึ่งนะครับขึ้นมานะครับค่อนข้างที่จะเยอะอ่าสิบเจ็ด สิบแปดนะครับสองวันเราไม่ได้สูบน้ำออกนะครับแล้วเราก็ในบ่อเรานะครับน้ำตื้นเรายังดูดได้นะช่วงก่อนมันดูดไม่ทันนะครับน้ำมันแห้งเยอะเราเลยต้องเอาน้ำเข้ามานะครับ บ่อน้ำตื้นสองบ่อเนี่ยดูดไม่ทัน นะครับข้างล่างนู้นที่จริงเป็นที่ลุ่มต่ำน้ำจะขังอยู่ตลอดแต่ว่าแล้งจัดต่อให้ตกหนักแค่ไหนยังไม่มีน้ำนะครับเพราะซึมลงดินหมด เนี่ยบ่อน้ำตื้นตอนนี้ผมก็ให้ทำงานอยู่นะครับก็คืออ่าสี่ชั่วโมงทำงานครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเติมนะครับเพื่อจะไล่ให้น้ำมันล้นบ่อเลยเพราะว่าปัญหาก็คือเนี่ยครับมันจะมีช่วงหน้าแล้งจัดน้ำลงลึกเนี่ยจะมีขี้แดดพวกนี้ นะครับพวกขี้แดด นะครับพวกขี้แดดเนี่ยเยอะนะครับเราก็ทำการนะครับตัก ครับเนี่ยเราก็ตักออกนะครับขี้แดดพวกนี้ที่ลอยลงมาข้างล่างก็มีนะครับนอนเป็นตะกอนอยู่ เนี่ยครับก็ตักออกแต่มันก็แห้งเปื่อยย่อยสลายไปเอง นะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวก็จะเอาปลานิลนะครับมากินพวกแมลงนะครับพวกแมลงพวกตะไคร่ก็จะเอาปลาดุกมาปล่อยบ้างนะบ่อละสองตัวสามตัวนะครับอย่าใส่เยอะนะครับไม่เช่นนั้น น้ำเราจะมีปัญหาอีกนะครับเพราะว่าแอมโมเนียนะครับเกิดจากขี้ปลาเยอะเกิน นะครับสังเกตข้างล่างนะครับที่นอนอยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นขี้แดดที่จมอยู่นะครับน้ำจะคนละสีนะครับอันนู้นสีคือน้ำเข้า บ่อน้ำจะขุ่นหน่อยขุ่นหน่อยแล้วก็สุดท้ายก็จะใสเพราะว่าจริงๆเนี่ยทุกบ่อมันผมเจาะรู หากันหมดแต่รอบนี้ผมปิดนะครับ ไม่ให้มาบ่อนี้นะครับบ่อนี้ก็คือต้องวนมานะครับก็จะ ไปมาน้ำบ่อที่หนึ่งนะครับเข้าบ่อที่สอง มาบ่อที่สามนะครับ แล้วก็จะมาบ่อที่สี่ นะครับแล้วก็บ่อที่ห้าบ่อห้าเสร็จก็จะเข้ามาบ่อที่หกบ่อที่เราทำการสูบแต่ก่อนผมเจาะทะลุกันหมดนะครับหนึ่งสามารถมาหกได้ นะครับ สองออสามมาหกก็ได้แต่นี้คือเราให้วนดังนั้นน้ำมันก็จะใสนะครับตะกอนพวกนี้มันก็จะตกอยู่ ตรงอื่นนะครับนี่ดูขี้แดดนะครับที่อยู่ ก้นนะครับลอยขึ้นมา นี่อยู่ที่พื้นนะครับ อยู่ที่พื้นเลย ขี้เด็ดพวกนี้บางครั้งก็เกิดจากเนี่ยครับ ที่เป็นตะกอนของน้ำที่เราเห็นสีขุ่นๆนะครับ น้ำที่น้ำเข้านะครับ บางครั้งมันก็มีพวกดินนะครับ เศษดิน เศษอะไรมานะครับ ครับเมื่อมันมามันก็จะตกตะกอนนะครับ แล้วก็ไหลวนไป นี่นะครับ ปัญหาของน้ำในช่วงหน้าแล้งก็คือน้ำไม่เพียงพอต่อการใช้นะครับ ต้องหาทุกวิถีทางนะครับ อันนี้ก็คือโชคดีหน่อย หลังจากนี้น่าจะสามารถนะครับบ่อที่เติมน้ำได้เรื่อยๆ ก็คือต้องเปิดตลอดนะครับ น้ำเต็มแล้วก็ไม่ปิดนะครับ เพราะว่าบางวันเวลาเราน้ำเข้าแปลงเนี่ยลดลงเยอะนะครับ น้ำจะลดลงเยอะ เพราะว่าเราใช้เครื่องนะครับ ดูดนะครับ ประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งในบางวันนะครับ บางวันก็ครึ่งชั่วโมง การให้น้ำเนี่ยจะไม่เท่ากัน บางวันครึ่งชั่วโมง บางวันชั่วโมง วันก็ชั่วโมงขึ้น ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ครับสังเกตนะครับ ที่เราเห็นข้างในถ้าเห็นเป็นใบแห้งๆนั่นคือช่วงหน้าแล้งนี้แล้วนะครับ น้ำไม่เพียงพอนะครับ ขอบใบแห้งไปเยอะนะครับ ต้องพอมีความชื้นอย่างนี้นะครับ ต้นไม้เราจะเริ่มสวยขึ้นมานะครับ มีความชื้นในอากาศ อุณหภูมิต่ำกว่า สามสิบห้า ลงมาเนี่ย ต้นไม้ค่อนข้างที่จะอ่าแตกยอดดี โตดีนะครับ แต่ถ้าอุณหภูมิสูงต่อให้เราให้น้ำเยอะก็มีปัญหานั่นก็คือนี่ครับเรื่องของน้ำ การจัดการน้ำเนี่ยสำคัญที่สุด นี่เราสต็อกเอาไว้อ่าน่าจะหลายแสนนะครับ หรือเกือบล้านนะครับ ก็ความสูงเมตรยี่สิบนะครับ กว้างสิบห้า ยาวสิบแปดครับก็เก็บน้ำเอาไว้ ดูดเข้าสองนิ้วนะครับ สองนิ้ว สองตัวนะครับ สองนิ้ว สองตัว ดูดออกสองนิ้วตัวเดียวนะครับ ในบ่อนะครับ ดูดได้ประมาณช่วงนี้ก็อยู่ที่เจ็ดนาทีนะครับ แห้งแล้ว ก็รออีกสี่ชั่วโมง ก็ดูดอีกเจ็ดนาที สี่ชั่วโมง ดูดเจ็ดนาที ดังนั้นน้ำที่เติมในบ่อมันไม่พอครับต้นไม้จะสวยนะไม่ใช่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับ น้ำสำคัญที่สุดนะครับนี่ก็คือช่วงนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เรื่องของน้ำเราก็ผมก็ได้ปริมาณที่อยู่ในระดับที่พอใจหลังจากนี้นะครับ นี่วันที่สิบเก้าเมษายนนะครับ ก็น่าจะมีฝนลงมาปล่อยๆนะครับ วันไหนมีฝนเราก็ไม่ต้องเปิดน้ำเยอะน้ำก็จะได้อยู่นะครับนี่ครั้งแรกนะครับสามปี อันนี้ครบสามภาพปีที่สามนะครับ น้ำมีปัญหารอบแรกปีนี้แล้งจัดนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับโอเคนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกที่ด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับผม